เฮ้ยปาเรานั่งกินขนมตรงนู้นเหรอ
เออได้ดิ
ร้อนอ่ะ เฮ้ยปาเรื่องมันก็ให้กูมาสายอาจารย์เพียงใจไม่อยากกู
เออ กูก็โดนเหมือนกันตอนแบบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแค่เออมาสาย
อืมเมื่อกี้ขนมแก้เครียดดีกว่าวะ
เริ่มปาร้านไหนเนี่ย
ร้านยายลีว่ะ ไปลองกินดูอ่ะ
โอ้เพื่อนก็บอกว่าร้านนี้เด็ดเลยอะ
อืมอือหือบูมอร่อยจริงลองดู
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ผมพลาดนี่นี่พลาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม อืม อุ้ยเดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นห้องแล้วนะอาจารย์เหมือนมีอาจารย์เรียก
เออได้ยินเหมือนกัน
ได้ไปไป present งาน เดี๋ยวนั่งกินขนมกันแล้วแหละ
อืม เฮ้ยเชื่อบูมเราสาวนะเว้ยเที่ยงสามสี่แล้วไอ้เชี่ยรีบไปเถอะวะ
กี่โมงอะ ใช่เหรอ ไปเถอะ
แม่งเลย
กินเหงาดิเนี่ย
เออ
รอดิ
เฮ้ยเชี่ยใครไม่มีเหงาไว้สัตว์ เจ็บปะ อะไร ใครไม่มาทิ้งไว้วะ จริง